สานฝัน ปันโชค นิทานก่อนนอน เรื่อง หัวใจของดาวตก ค่ำคืนนี้ ท้องฟ้ากำลังหลับอย่างสงบ มีเพียงแสงดาวกระพริบแผ่วเบา และลมหายใจของจักรวาล ณ มุมหนึ่งของจักรวาลอันกว้างใหญ่ มีดาวตกดวงเล็กดวงหนึ่ง ที่ไม่เหมือนใคร มันไม่เร่งรีบ ไม่เปล่งแสงจ้า และไม่ขอพรจากใคร เพราะดาวตกดวงนี้กำลังตามหา หัวใจ มันล่องลอยไปช้าๆ ตามสายทางน้ำนมของดาราจักร ผ่านหมู่ดาวที่ระยิบระยับ ผ่านกลุ่มแก๊สที่เรืองแสงเหมือนบทเพลงกล่อมเด็ก แต่ไม่มีที่ไหนให้คำตอบกับมันเลย จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ดาวตกดวงนั้นร่วงลงบนโลกเบาๆ ที่ขอบป่าลึกในคืนไร้จันทร์ เด็กหญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กอดตุ๊กตาตัวเดิมแน่น สายตาทะมองฟ้า เหมือนกำลังถามว่า มีใครอยู่บนนั้น ที่เข้าใจความเหงาบ้างไหม ดาวตกเรืองแสงอ่อนๆ ไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด แต่เธอกลับยิ้ม แล้วกระซิบเบาๆ เธอก็เหงาเหมือนกัน ใช่ไหม เธอยื่นมือออกไปแตะดาวตกเบาๆ และในช่วงวินาทีนั้น ภาพฝันอันอบอุ่นของเธอ ก็ไหลเข้าสู่ตัวดาวตก มีอ้อมกอดจากแม่ มีเค้กวันเกิดก้อนเล็กที่เทียนสั่นไหว มีเสียงหัวเราะจากวันเก่าๆ ที่อบอวลด้วยรัก ดาวตกเงียบอยู่พักหนึ่ง แล้วแสงของมันอุ่นขึ้น อ่อนโยนขึ้น มันไม่ต้องตามหาอีกต่อไป เพราะตอนนี้มันได้พบแล้วว่า หัวใจคือความอบอุ่นที่แบ่งปัน ดาวตกลอยขึ้นฟ้าช้าๆ ก่อนจะทิ้งเศษแสงบางเบาไว้ใต้หมอนของเด็กหญิง จากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เธอหลับตา เธอจะฝันถึงแสงอุ่นๆ ที่โอบล้อมหัวใจเธอไว้ อย่างเงียบๆ แต่ไม่เหงาอีกต่อไป แล้วคุณล่ะ คืนนี้ ถ้าหลับตาดีๆ บางที ดาวตกดวงนั้น อาจจะมาหาคุณเหมือนกันนะ